ปรึกษาแอนไหมเหรอคะ คือก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอะค่ะ ก็พูดคุยกันทั่วไปมากกว่าแต่ว่าไม่ได้มีลง detail อะไรเยอะแยะ
ออฟไหนอ่ะ อ๋อ เออ
คือตอนแอนเจอเขาเขาก็ happy แล้วอะค่ะในช่วงเวลาที่เขากำลังแบบโอเค
คือเราไม่ได้เป็นกาวใจใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะก็ปกติเวลาเขาแบบเอ้ยกินข้าวกันเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีตำหนิพี่อ้ำไหม
ค่ะ
มีตำหนิพี่อ้ำ
ไม่เราไม่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เออแต่ก่อนหน้านั้นพี่แอนมีทราบถึงปัญหาที่เพื่อนเกิดขึ้นไหมครับพี่นัทมีมาปรึกษาหรืออะไรบ้างไหมครับ
มีนิดๆหน่อยๆทั่วไป
เออ
ตามภาษาผู้หญิง girl talk อะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
เออ
แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหมคะว่าพี่มีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรให้เขาตอบเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ข่าวเขาพาดพิงน้องเบลล่าพี่แอนว่าไงบ้างคะ
แอนไม่ขอพูดถึงดีกว่าแอนถือว่ามันไม่ใช่เรื่องของแอนเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาในรายละเอียดแอนไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ให้นัดกับอ้ำตอบดีกว่า
วันนี้เจอพี่อ้ำ
สำหรับพี่แอนหนักใจไหมครับที่มีคนมาถามเรื่องพี่อ้ำกับพี่นัทกับเราเยอะแยะมากมาย
มันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายอย่างนั้นเลยอะค่ะแต่ว่าทุกคนอาจจะหลายคนอาจจะมีกระแสข่าวกันอย่างนั้นมันดูเหมือนเยอะแยะอะไรเงี้ยนะคะอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นข่าวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้สาหัสขนาดนั้นนะคะ
เออ เออ ครับ
เจอพี่อ้ำเมื่อสักครู่นี้พี่อ้ำบอกว่าพี่แอนเป็นมันโจร
วันนี้เจอ
มารผจญไม่โกรธค่ะคือเราก็จะแบบแอนไม่ใช่สไตล์เพื่อนที่จะแบบเฮ้ยเธอเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเรา
โกรธไหมครับ
เออ
จะไม่ใช่อย่างนั้นก็จะแบบเอ้ยเป็นไงใกล้ตายยังอะไรเงี้ย
โอ้ย
คือเราแซวกันอะไรเงี้ยจะแบบเอ้ยเพื่อนเพื่อนเหนื่อยเปล่าใกล้ตายยังอะไรเงี้ยก็จะแซวกันเล่นๆอะไรอย่างงี้มากกว่าทำงานหนักไปเปล่าอะไรเงี้ยคือเป็นแนวคุยกันดิบๆอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่า
เออ ครับ เออ
มันจะไม่มีอะไรที่เป็นแบบโอ้โหดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะค่ะค่ะ
แต่มีไปแซวไหมครับตอนนี้เขาหวานขึ้นมากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ลงรูปคู่
ก็มีแซวแอนก็หมั่นไส้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแอนก็แดกดันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออหวานใจเนาะ <laughs>
เอาพี่แอนแล้วคู่เราล่ะคะเห็นบอกว่าต้นปีนี้
ก็รอละครปิดกล้องอยู่ค่ะไม่ปิดสักทีอะไร
เออ
ปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
เงี้ย ค่ะ
ปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ก็ น่าจะอีกสัก2 เดือนเดือนครึ่งอะไรเงี้ยค่ะถ้าฝนไม่ตก
เรียกว่าพอแอบ รักออนไลน์เสร็จก็คือเตรียมตัว
เดี๋ยวรอให้ปิดก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวแอนเอาให้แน่แอนจะลง
แสดงว่า
คือตอนนี้ได้
แน่นอน อะไรนะ ยังค่ะยังสงบอยู่
เราได้เริ่มเตรียมงานเตรียมอะไรอย่างครับพี่
แสดงว่าปิดกล้องอ่ะ
ค่ะตอนนี้เตรียมงานยังค่ะเพราะว่าเตรียมตัดต่อแอบรักออนไลน์อยู่
แต่ก็อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้สำหรับการปิดกล้อง
ยังตอบไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอแอนปิดกล้องแอบรักออนไลน์ตัดต่อให้เรียบร้อยส่งงานช่องให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้ว
เออ ลุ้นอีกทีเนอะว่าปีหน้าอาจจะมี
ใช่
จริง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 
เออ
ยังครับยัง
เออ
พี่แอนจริงๆแต่งแล้วก็ทำงานได้
ทำงานได้ก็เหมือนที่คนอื่นเขาก็แต่งงานมีลูกทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
แต่เรายังไม่อยากแบบแบ่งไปสนใจสองอย่างในเวลาเดียวกัน
ใช่คืออย่างที่บอกถ้าคนทำละครจะรู้ว่ามันเอาเวลาเราไป 80% มันเยอะจริงๆถ้าเราทำแบบสุดพลังเลยของเราอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
มันก็เลยทำให้ว่าถ้าจะถ่ายละครก็ต้องหยุดไปแต่งงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องแบ่ง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าชาตินี้จะไม่แต่งเหมือนเดิม
อ๋อไม่แอนยังมีความหวังว่าแอนจะได้แต่ง
<laughs>
ยังมีแต่ว่าก็เดี๋ยวรอว่ามัน ก็ไม่สายเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่งได้
แรง
ภายในปี2 ปีนี้เนาะจะได้
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรขยับอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนอยากแต่ง
ก็ทั่วไปนะก็คือแต่งก็ได้ยังไม่แต่งก็รอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ คร
ในัส่วนของเลิกอะครับพี่แอน
บ
เฮ้ยไม่ตามมาด้วย
เริ่มมีแล้วค่ะเริ่มบ้านงานเยอะ
เห็นไหม เข้ากันนะ
ในส่วนของเลิกอะครับต้องมีมองไว้อย่างเพราะค่อนข้างจะหายากมากบางเวลาที่แบบ
ไม่ค่ะเรื่องเลิกเรื่องอะไรก็ไม่ได้คิดว่ามัน คือวันไหนที่เราสะดวก
ว้าย
มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องแบบรอเลิกสะดวกรอฟ้าเปิดอะไรเงี้ยไม่ได้
ครับ
จะเอาแบบพี่อ้ำพี่นัทอย่างนี้เหรอครับแบบ
ขนาดนั้น
อะไร แต่งเร็วๆเลย
มารับเลยอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมงานแบบซุ่มๆเตรียม
อ๋อแอนว่าเขาก็เตรียมงานนะ
มาซุ่มเตรียม
จริงๆเราอาจจะรู้กระทันหันแต่จริงๆเขาเตรียมกันมานาน
พี่นัท
ของพี่แอนจะแบบนั้นไหม
นัดแกเป็นไหวปะวะ
ไม่ หรอกแอนไม่ได้มีอะไรต้องเก็บ
ถ้าจัดเป็นเล็กๆแบบของพี่แอนแบบว่าแบบในเมืองแค่นั้นหรือว่าจะใหญ่ๆขอบคุณเนาะ
นัดไหวเปล่า คือแอนก็อยากอย่างนั้นนะเพราะว่า เราไม่อยากทำอะไรเยอะแยะแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้เอาเข้าจริงๆก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเราคงจะมีแขกเยอะคนไม่ไปเดี๋ยวก็งอนเราอะไรเงี้ยก็เชิญให้ครบดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแอนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยคุยแล้วจั๊กจี้ ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไหว
รอให้จะได้แต่งแน่ๆแอนค่อยมาบอกทุกคนดีกว่าเพราะของแอนไม่ได้มีอะไรปิดบัง
พี่แอนคาดหวัง moment การขอแต่งงานไหมคะว่าจะต้องมีไม่
ไม่เหมือนในละคร ไม่มีรูปหลังหรือจับมือคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง
ใจเย็นนะ
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องหวานก็ได้เนาะ
ไม่เอาขอรักเราจริงเรื่องหวานไม่ได้
เออ